สวัสดีค่ะ หนูไพลินไพลินขา สวัสดีค่ะหน้ากล้องสิคะลูก อืม สวัสดีค่ะ ช่วยดูหน่อยช่วยช่วยดูหนูหน่อยเด้อค่ะ ดูไพลินหน่อยนะคะ ไพลินน่ารักค่ะ ไพลินอยากจะเข้ากล้องค่ะ อยากจะเปิด ห้องของไพลินช่วยดันดันไพลินหน่อยนะคะ ช่วยดูไพลินหน่อยค่ะไพลินขาไพลิน ไพลินดูดู ไพลิน ไพลินท่าใหญ่เลยค่ะ อืมสวัสดีค่ะไพลินขาไพลินอุ๊ยทำไมไม่สวัสดีค่ะล่ะอืมไพลิน หนูตัวโตค่ะเจ็ดสิบโลค่ะหนูเจ็ดสิบโลค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อไพลินน่ารักค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือสมาชิกด้วยกันค่ะ นี่ เอ้ย